อนิสงส์แห่งการฟังธรรมเนืองๆ ภิกขุทั้งหลาย อนิสงส์สี่ประการแห่งธรรมทั้งหลายที่บุคคลฟังเนืองๆ คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น อันบุคคลพึงหวังได้ อนิสงส์สี่ประการอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเล่าเรียนธรรมคือ สุตตะ เคยยะ เวยากรณะ คาถา อุทาน อิติวุตกะ ชาตกะ อัพภูตธรรมะ เวทัลละ ธรรมเหล่านั้น เป็นธรรมอันภิกขุนั้นฟังเนืองๆ คล่องปาก ขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น เธอมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละ ย่อมเข้าถึงเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง บทแห่งธรรมทั้งหลาย ย่อมปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขในภพนั้น สติบังเกิดขึ้นช้าแต่สัตว์นั้นย่อมเป็นผู้บรรลุคุณวิเศษเร็วพลัน ภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นอนิสงส์ประการที่หนึ่ง แห่งธรรมทั้งหลาย ที่บุคคลฟังเนืองๆ คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น อันบุคคลพึงหวังได้ ภิกขุ ย่อมเล่าเรียนธรรมคือ สุตตะ เคยยะ เวยากรณะ คาถา อุทานอิติวุตกะ ชาตกะ อัปภูตธรรมะ เวทัลละ ธรรมเหล่านั้นเป็นธรรมอันภิกขุนั้นฟังเนืองๆคล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น เธอมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละ ย่อมเข้าถึงเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง บทแห่งธรรมทั้งหลาย ย่อมไม่ปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขอยู่ในภพนั้นเลย แต่ภิกขุ ผู้มีฤทธิ์ถึงความชำนาญแห่งจิต แสดงธรรมแก่เทพบริษัท เธอมีความปริวิตกอย่างนี้ว่า ในกาลก่อน เราได้ประพฤติพรหมจรรย์ในธรรมวินัยใด นี้คือธรรมวินัยนั้น สติบังเกิดขึ้นช้าแต่ว่าสัตว์นั้น ย่อมเป็นผู้บรรลุคุณวิเศษเร็วพลัน ภิกขุทั้งหลาย บุรุษผู้ฉลาดต่อเสียงกลองเขาเดินทางไกล พึงได้ยินเสียงกลอง เขาไม่พึงมีความสงสัยหรือเคลือบแคลงว่า เสียงกลองหรือไม่ใช่หนอ ที่แท้เขาพึงถึงความตกลงใจว่าเสียงกลองทีเดียวฉันใด ภิกขุก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมเล่าเรียนธรรมคือ สุตตะ เคยยะ เวยากรณะ คาถาอุทานอิติวุตกะ ชาตกะ อัปภูตธรรมะ เวทัลละ ธรรมเหล่านั้นเป็นธรรมอันภิกขุนั้นฟังเนืองเนือง คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น เธอมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละ ย่อมเข้าถึงเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง บทแห่งธรรมทั้งหลาย ย่อมไม่ปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขอยู่ในภพนั้นเลย แต่ภิกขุผู้มีฤทธิ์ ถึงความชำนาญแห่งจิต แสดงธรรมแก่เทพบริษัท เธอมีความปริวิตกอย่างนี้ว่า ในกาลก่อนเราได้ประพฤติพรหมจรรย์ในธรรมวินัยใด นี้คือธรรมวินัยนั้น สติบังเกิดขึ้นช้า แต่ว่าสัตว์นั้น ย่อมเป็นผู้บรรลุคุณวิเศษเร็วพลัน ภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นอานิสงส์ประการที่สอง แห่งธรรมทั้งหลายที่ภิกขุฟังเนืองเนือง คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น อันบุคคลพึงหวังได้ ภิกขุ ย่อมเล่าเรียนธรรมคือสุตตะ เคยยะ เวยากรณะ คาถาอุทานอิติวุตกะ ชาตกะ อัปภูตธรรมะ เวทัลละ ธรรมเหล่านั้นเป็นธรรมอันภิกขุนั้น ฟังเนืองเนือง คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น เธอมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละ ย่อมเข้าถึงเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง บทแห่งธรรมทั้งหลาย ย่อมไม่ปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขอยู่ในภพนั้นเลย ทั้งภิกขุ ผู้มีฤทธิ์ ถึงความชำนาญแห่งจิต ก็ไม่ได้แสดงธรรมในเทพบริษัท แต่เทพบุตรย่อมแสดงธรรมในเทพบริษัท เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า ในกาลก่อน เราได้ประพฤติพรหมจรรย์ในธรรมวินัยใด นี้คือธรรมวินัยนั้นเอง สติบังเกิดขึ้นช้าแต่ว่าสัตว์นั้นย่อมเป็นผู้บรรลุคุณวิเศษเร็วพลัน ภิกขุทั้งหลาย บุรุษผู้ฉลาดต่อเสียงสัง เขาเดินทางไกลพึงได้ฟังเสียงสังเข้า เขาไม่พึงมีความสงสัยหรือเคลือบแคลงว่า เสียงสังหรือมิใช่หนอ ที่แท้เขาพึงถึงความตกลงใจว่าเสียงสังฉันใด ภิกขุ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมเล่าเรียนธรรมคือสุตตะ เคยยะ เวยากรณะ คาถาอุทานอิติวุตกะ ชาตกะ อัปภูตธรรมะ เวทัลละ ธรรมเหล่านั้นเป็นธรรมอันภิกขุนั้นฟังเนืองเนือง คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น เธอมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละ ย่อมเข้าถึงเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง บทแห่งธรรมทั้งหลายย่อมไม่ปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขอยู่ในภพนั้นเลย ทั้งภิกขุผู้มีฤทธิ์ถึงความชำนาญแห่งจิต ก็ไม่ได้แสดงธรรม ในเทพบริษัท แต่เทพบุตรย่อมแสดงธรรมในเทพบริษัท เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า ในกาลก่อน เราได้ประพฤติพรหมจรรย์ในธรรมวินัยใด นี้คือธรรมวินัยนั้นเอง สติบังเกิดขึ้นช้าแต่ว่าสัตว์นั้นย่อมเป็นผู้บรรลุคุณวิเศษเร็วพลัน ภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นอนิสงส์ประการที่สามแห่งธรรมทั้งหลาย ที่ภิกขุฟังเนืองๆคล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น อันบุคคลพึงหวังได้ ภิกขุ ย่อมเล่าเรียนธรรมคือสุตตะเคยะ เวยากรณะ คาถาอุทานอิติวุตกะ ชาตกะ อัปภูตธรรมะ เวทัลละ ธรรมเหล่านั้นเป็นธรรมอันภิกขุนั้นฟังเนืองเนือง คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น เธอมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละ ย่อมเข้าถึงเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง บทแห่งธรรมทั้งหลาย ย่อมไม่ปรากฏแก่เธอ ผู้มีความสุขอยู่ในภพนั้นเลย แม้ภิกขุผู้มีฤทธิ์ ถึงความชำนาญแห่งจิต ก็มิได้แสดงธรรมในเทพบริษัท แม้เทพบุตร ก็ไม่ได้แสดงธรรมในเทพบริษัท แต่เทพบุตรผู้เกิดก่อนเตือนเทพบุตรผู้เกิดทีหลังว่า ท่านผู้นิรทุกข์ ย่อมระลึกได้หรือว่า เราได้ประพฤติพรหมจรรย์ในกาลก่อน เธอกล่าวอย่างนี้ว่า เราระลึกได้ท่านผู้นิรทุกข์ เราระลึกได้ ท่านผู้นิรทุกข์ สติบังเกิดขึ้นช้าแต่ว่าสัตว์นั้นย่อมเป็นผู้บรรลุคุณวิเศษเร็วพลัน ภิกขุทั้งหลาย สหายสองคนเล่นฝุ่นด้วยกันเขามาพบกันบางครั้งบางคราวในที่บางแห่ง สหายคนหนึ่ง พึงกล่าวกับสหายคนนั้นอย่างนี้ว่าสหาย ท่านระลึกกรรมแม้นี้ได้หรือ เขาพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เราระลึกได้ เราระลึกได้ ฉันใด ภิกขุก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมเล่าเรียนธรรมคือ สุตตะ เคยยะ เวยากรณะ คาถาอุทานอิติวุตกะ ชาตกะ อัปภูตธรรมะ เวทัลละ ธรรมเหล่านั้นเป็นธรรมอันภิกขุนั้นฟังเนืองเนืองคล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น เธอมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละ ย่อมเข้าถึงเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง บทแห่งธรรมทั้งหลาย ย่อมไม่ปรากฏแก่เธอ ผู้มีความสุขอยู่ในภพนั้นเลย แม้ภิกขุ ผู้มีฤทธิ์ถึงความชำนาญแห่งจิต ก็มิได้แสดงธรรมในเทพบริษัท แม้เทพบุตร ก็ไม่ได้แสดงธรรมในเทพบริษัท แต่เทพบุตรผู้เกิดก่อน เตือนเทพบุตรผู้เกิดทีหลังว่า ท่านผู้นิรทุกข์ ย่อมระลึกได้หรือว่า เราได้ประพฤติพรหมจรรย์ในกาลก่อน เธอกล่าวอย่างนี้ว่า เราระลึกได้ท่านผู้นิรทุกข์ เราระลึกได้ท่านผู้นิรทุกข์ สติบังเกิดขึ้นช้าแต่ว่าสัตว์นั้น ย่อมเป็นผู้บรรลุคุณวิเศษเร็วพลัน ภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นอนิสงส์ประการที่สี่ แห่งธรรมทั้งหลายที่ภิกขุฟังเนืองๆคล่องปาก ขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น อันบุคคลพึงหวังได้ ภิกขุทั้งหลาย นี้แล อานิสงส์สี่ประการ แห่งธรรมทั้งหลาย ที่ภิกขุ ฟังแล้วเนืองๆคล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น อันบุคคลพึงหวังได้